ใส่เกลือนะครับครึ่งครึ่งช้อนนะ ครึ่งช้อนชานะนะครับ น้ำตาลผมตวงไว้แล้วนะครับน้ำตาลน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ไข่นะครับ หนึ่งฟองครับ พริกไทยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลงมือนะครับ เอามือขยำเลยฮะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะผสมนะครับเข้ากันเรียบร้อย จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับตรงนี้นะครับเสือร้องไห้ที่หมักเมื่อเช้านะครับนะครับ หมักมาหกชั่วโมง กว่าๆครับ เดี๋ยวเราจะย่าง โดยใช้เตาอบนะครับ ลมร้อนนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยครับ เดี๋ยวปิดนะครับเดี๋ยวจะเอาฝา อบลมร้อนปิดนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่นะครับ เราใช้ไฟที่สองร้อยยี่สิบนะครับ จะใช้เวลานะครับห้านาทีครับ เดี๋ยวมาเรามาดูกันครับที่ย่างไว้นะครับทิ้งไว้ห้านาทีนะครับ เดี๋ยวเปิดฝาเลยครับ โอ้ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ น่าจะพอดีนะครับเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมพลิกอีกข้างนึงนะขึ้นมานะครับ ดูครับเนื้อสวยเลยครับ เสือร้องไห้ครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เสียงเครื่องดีดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ น่าจะพอดีครับ นี่ครับ เนื้อยังฉ่ำอยู่ครับยังฉ่ำอยู่ครับ เสือร้องไห้ยังผิวฉ่ำอยู่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไป หั่นลองชิมดูครับไปครับ เดี๋ยวเราไปมาลองนะครับทานเนื้อเสือนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ดูติดมะพร้าวครับนะครับ มี มีมันนะครับติดตรงขอบ นะครับ เดี๋ยวลองดูรสชาตินะครับ ดูครับ กินกับ ผักกาดแก้วครับ ลองชิมดูครับ